Kamen Rider Ryuki สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่กับผมในเกม Kamen Rider Ryuki อันนี้จำได้เลย โอ้ย หู คาเต มังกร ยังไม่อยากใช้ไรเดอร์คิกเกอร์ ต่อยธรรมดาไปก่อน เอ้ย ช่วยไม่ได้ มังกรของนิวคีมีชื่อว่า คาร์เดกเกอร์ใช่ไหม เดี๋ยวว่าผมออกสำเนียง ผมน่าจะออกสำเนียงผิดมันอ่านว่าแดกเกอร์ ผมจำไม่ได้ว่ามันต้องเรียกยังไงให้ถูก แต่ผมจำ ว่ามันชื่อว่า ไอ้แดกเกอร์อะไรสักอย่างนี่แหละ แต่ว่าผมไม่รู้ว่ามันต้องเรียกว่ายังไงให้มันถูกต้อง สับ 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 คิดว่าตัวเองใช้ได้อยู่แค่คนเดียวเหรอ ไปเลย ริวคินี่มีพลังต่อยที่ต่ำมากเลยในเกมนี้ เดี๋ยวนะผมว่าผมเจอคอมโบที่ใช้ได้แล้วล่ะ นี่ไง เอาละทีนี้ เอาไม่นะ เอาไป นี่แน่ เจอกับตัวอะไร ด่านที่ห้า โหนึกว่าจะเป็น ลิงอะ ผมนึกว่ามันจะเป็นลิงหน้าคุณผู้ชม น่าเสียดาย แต่ต้องจบกันแค่นี้ เรียบร้อย ไทเกอร์อีกแล้ว ไม่อยากใช้ไม้ตาย โอเค ให้มังกรจัดการไปเลย อย่าบอกนะว่าเจอโอดิน ว่าแล้วเชียว โอจ้า ลุยเต็มที่ ไปเลย ฮืด <coughs> เฮีย เรียบร้อย แต่ริวคิดนี้สวยกว่าคนอื่นจริงเลย จริงด้วยว่าเล่นริวคิดแล้วมันจะปลดล็อกไอ้นี่ โอเค